ถามจริง ๆ นะคะ คุณเคยลองกดเครื่องคิดเล่น ๆ ดูไหมคะว่า ถ้าวันนี้คุณรูดบัตรเครดิตไปแสนหนึ่ง แล้วคุณเลือกจ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆ เพราะคิดว่าเอานะเดี๋ยวค่อยโปะ คุณรู้ไหมคะว่าต้องใช้เวลากี่ปี กว่าจะใช้หนี้ก้อนนี้หมด หนึ่ง ปีเหรอ สาม ปีเหรอ ไม่ใช่เลยค่ะคำตอบคือ คุณอาจจะต้องผ่อนไปเกือบ สิบ ปี และที่น่าเจ็บใจที่สุดคือ ไอ้เงินที่คุณจ่ายไปทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย รวมๆแล้วดอกเบี้ยมันงอกขึ้นมาจนคุณสามารถเอามันไปซื้อมอเตอร์ไซคันใหม่ได้ฟรีๆอีกคันเลยนะคะ ฟังแล้วขนลุกไหมคะ นี่แหละค่ะ คือหลุมพรางที่หอมหวานที่สุดของวงการการเงิน มันคือกับดักที่คนทำธุรกิจออนไลน์ คนทำงานฟรีแลนซ์ หรือแม้แต่พนักงานออฟฟิศตกม้าตายกันมานักต่อนักแล้ว เพราะไอ้คำว่าจ่ายไหวเท่านี้นี่แหละ วันนี้ถ้าใครที่ในมือถือมีแอปธนาคาร แล้วยอดบัตรเครดิตเดือนนี้มันขึ้นโชว์หราว่าให้จ่ายขั้นต่ำ ขอร้องเลยนะ วางไม้กวาด วางงานที่ทำอยู่ แล้วฟังคลิปนี้ให้จบ ก่อนที่คุณจะทำงานฟรีให้ธนาคารไปตลอดชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ ไทยทิปส์ คลังไอเดียทำกินของคนออนไลน์ อยู่กับดิฉันคนเดิมที่จะมาเป็นคู่คิด เป็นเพื่อนคู่คิดช่วยสะกิดต่อมเอ๊ะ ให้ชาวออนไลน์อย่างเราๆทำมาหากินได้คล่องขึ้นค่ะ วันนี้ดิฉันบอกเลยว่าเราจะไม่ได้มาคุยเรื่องเทคนิคยิง ad ไม่ได้มาสอนแต่งรูปหรือหาสินค้ากระแสอะไรทั้งนั้น แต่เรื่องที่จะคุยวันนี้มันสำคัญกว่าการหาเงินเข้ากระเป๋าอีกนะ เพราะมันคือเรื่องของรูรั่วที่ใหญ่ที่สุดในกระเป๋าตังค์ของคุณค่ะ เชื่อไหมคะว่ามีคนเก่งๆหลายคนมากที่หาเงินเก่ง ยอดขายหลักแสนหลักล้าน แต่สุดท้ายไม่เหลือเก็บ แถมติดลบ เพราะบริหารจัดการไอ้เจ้าพลาสติกใบเล็กๆ ในกระเป๋าตังค์ไม่เป็น วันนี้ดิฉันไม่ได้มาดุหรือมาซ้ำเติมใครนะคะ เข้าใจเลยว่าบางทีมันหมุนไม่ทันจริง ๆ แต่ดิฉันตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะอยากจะมาช่วยกู้ระเบิดเวลาลูกนี้ออกไปจากชีวิตของคุณค่ะ สัญญาเลยว่าถ้าฟังจบ คุณจะมองปุ่มชำระขั้นต่ำในแอปมือถือเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณจะเข้าใจกลเกมการเงินที่เขาไม่ได้บอกเราตรงๆ และที่สำคัญคุณจะรู้วิธีเอาตัวรอดจากวงจรหนี้ที่ไม่รู้จบนี้ได้แบบคนฉลาด พร้อมจะตาสว่างกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ เอาล่ะ มาคุยกันแบบเปิดอกเลยดีกว่า ทำไมดิฉันถึงต้องหยิบเรื่องนี้มาพูดตอนนี้ ก็เพราะเข้าใจไงคะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันเป็นยังไง โดยเฉพาะชาวออนไลน์อย่างเราๆเนี่ย เข้าใจเลยว่ากระแสเงินสดหรือ cash flow มันคือเส้นเลือดใหญ่เนาะ บางเดือนยอดขายพุ่งกระฉูด แพ็คของกันไม่ทัน แต่บางเดือนเงียบกริบเหมือนป่าช้า แถมค่า ad โฆษณาก็แพงขึ้นทุกวันทุกวัน ทีนี้พอเงินมันขาดมือ ตัวช่วยที่ง่ายที่สุด ใกล้มือที่สุดคืออะไรคะ ก็บัตรเครดิตไง รูดค่าของไปก่อน รูดค่า ad ไปก่อน รูดซื้ออุปกรณ์ไลฟ์สดไปก่อน กะว่าเดี๋ยวขายของได้กำไรมาค่อยเอาไปจ่ายคืน สูตรสำเร็จเลยใช่ไหมคะ แต่พอถึงวันครบกำหนดชำระ ติ้ง แจ้งเตือนยอดเข้ามา ยอดเต็ม ห้าหมื่น บาท หันมามองเงินในบัญชี อุ๊ย ลูกค้ายังไม่โอน เงินหมุนยังไม่เข้า เอาวะ เห็นตัวเลขข้างล่างไหมคะ ตัวเลขเล็กๆ ที่เขียนว่าชำระขั้นต่ำ จ่ายแค่ สองพันห้าร้อย บาทเอง วินาทีนั้นแหละค่ะ ความรู้สึกเหมือนสวรรค์โปรด รอดตายแล้วเดือนนี้ จ่ายแค่นี้ไปก่อน สบายตัว หยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะคะ เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะที่แท้จริงค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เดือนนี้คุณไม่มีเงินจ่าย แต่มันอยู่ที่ความเคยชินและความประมาทค่ะ เพราะทันทีที่คุณกดจ่ายขั้นต่ำปุ๊บ สถานะของคุณจะเปลี่ยนจากลูกค้าผู้มีอุปการะคุณ กลายเป็นทาสดอกเบี้ยทันที หลายคนคิดว่า เอาน่ะ เดือนหน้าค่อยโปะ ถามจริงๆเถอะค่ะ เดือนหน้าที่ผ่านมากี่เดือนแล้ว ที่พูดคำว่าเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยโปะ แล้วมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เพราะเดือนหน้ามันก็มีรายจ่ายของเดือนหน้ามารออยู่แล้ว สุดท้ายมันก็จะพอกหางมูไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคุณจะตื่นมาแล้วพบว่า เฮ้ย ทำไมขายของแทบตาย กำไรที่ได้มาต้องเอาไปจ่ายดอกเบี้ยบัตรเครดิตหมดเลย ทำงานฟรีชัดๆ ถ้าคุณกำลังอยู่ในภาวะแบบนี้ หรือกำลังคิดจะเริ่มกดจ่ายขั้นต่ำเป็นครั้งแรก ดิฉันขอเตือนด้วยความหวังดีที่สุดเลยนะ ฟังคลิปนี้ให้จบก่อนตัดสินใจกดปุ่มยืนยัน เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะทำ มันอาจจะทำให้คุณเสียใจไปอีกเป็น สิบ ปีเลยก็ได้ค่ะ
ทีนี้เรามาคุยกันถึงสิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันดีกว่าค่ะ เรียกว่าเป็นความเชื่อที่อันตรายที่สุดเลยก็ว่าได้ หลายคนชอบปลอบใจตัวเองแบบนี้ค่ะ เอานะ เราจ่ายขั้นต่ำทุกเดือน ไม่เคยขาด ไม่เคยเบี้ยว เครดิตบูโรเรายังดี แบงก์ยังรักเราอยู่ เคยคิดแบบนี้ใช่ไหมคะ ดิฉันจะบอกให้นะคะว่า คุณเข้าใจถูกแค่ครึ่งเดียวค่ะ ใช่ค่ะ แบงก์รักคุณ รักมาก รักยิ่งกว่าลูกค้าที่จ่ายเต็มจำนวนอีก เพราะอะไรรู้ไหมคะ ลองเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้ สมมุติคุณเปิดร้านขายข้าวแกง ลูกค้าประเภท A มาซื้อแกงถุงหนึ่ง จ่ายเงินครบ จบ แยกย้าย กับลูกค้าประเภท B มาซื้อแกงเหมือนกัน แต่ขอแปะโป้งไว้ก่อน และบอกว่า ป้าป้า เดี๋ยวผมจ่ายดอกเบี้ยให้ป้าทุกวันนะ วันละ ยี่สิบ บาท ไปเรื่อยๆ จนกว่าผมจะหาเงินต้นมาคืนป้าครบ ถามจริงๆ ในฐานะแม่ค้า คุณอยากได้ลูกค้าคนไหนไว้คะ แน่นอนว่าคุณต้องชอบลูกค้าประเภท B ถูกไหมคะ เพราะอยู่ดีๆ ก็มีคนมาจ่ายเงินให้กินเปล่าทุกวัน โดยที่ข้าวแกงก็เสียไปแค่ถุงเดียว นี่แหละค่ะ สถานะของคุณในสายตาธนาคาร ตอนที่คุณจ่ายขั้นต่ำ คุณไม่ใช่ลูกค้าชั้นดีในนิยามของคนที่เครดิตดีเลิศหรูอะไรหรอกค่ะ แต่คุณคือบ่อเงินบ่อทอง ที่เขาเลี้ยงไข่ไว้กินดอกเบี้ยได้นานที่สุดต่างหาก จำคำดิฉันไว้นะคะ การจ่ายขั้นต่ำไม่ใช่การรักษาเครดิต แต่มันคือการต่ออายุหนี้ให้ยาวออกไป และที่น่ากลัวคือ คุณกำลังอนุญาตให้ธนาคารเอามือล้วงกระเป๋าคุณ หยิบเงินคุณออกไปทีละนิดทีละนิดทุกวัน โดยที่คุณเต็มใจและยังยิ้มให้อีกต่างหาก เลิกภูมิใจได้แล้วค่ะ ว่าเราหมุนเงินเก่ง เพราะจริงๆ แล้วเรากำลังเดินอยู่บนลู่วิ่งที่วิ่งแทบตาย แต่ตัวอยู่ที่เดิมค่ะ ทีนี้มาดูกันลึกๆดีกว่าว่าทำไมดิฉันถึงบอกว่าวิ่งแทบตายแต่ตัวอยู่ที่เดิม มันเกิดอะไรขึ้นหลังบ้านเวลากดจ่ายเงิน หลายคนเข้าใจซื่อๆว่า สมมติเป็นหนี้ หมื่น จ่ายขั้นต่ำไป ห้าร้อย บาทหนี้ก็ต้องเหลือ เก้าพันห้าร้อย บาทสิ ผิดมหันต์เลยค่ะ นี่คือความเข้าใจผิดที่ทำให้คนล้มละลายมาเยอะแล้ว ลองนึกภาพตามนะคะหนี้บัตรเครดิตเนี่ยมันเหมือนปีศาจที่หิวตลอดเวลา ทันทีที่คุณรูดบัตรปุ๊บ นาฬิกาดอกเบี้ยมันเริ่มเดินทันที ติ๊ก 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 ทุกวัน ดอกเบี้ยมันเดินทุกวันนะคะ ย้ำว่าทุกวัน ไม่ใช่นับแค่ตอนสิ้นเดือน แล้วความโหดร้ายมันอยู่ตรงนี้ค่ะ สมมุติบิลมาเรียกเก็บ ขั้นต่ำบอกให้จ่าย แปดเปอร์เซ็นต์หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ เงินก้อนแรกที่คุณจ่ายเข้าไปเนี่ย แบงค์เขาไม่ได้เอาไปตัดเงินต้นที่คุณรูดซื้อของหรอกนะคะ เขาเอาไปเซ่นไหว้ปีศาจดอกเบี้ยก่อนค่ะ สมมุติคุณจ่ายไป หนึ่งพัน บาท เชื่อไหมว่าบางทีมันเป็นดอกเบี้ยไปแล้ว เจ็ดร้อยแปดร้อย บาทแล้ว เหลือเศษเงินแค่ สองถึงสามร้อย บาทเอง ที่หลุดรอดไปตัดเงินต้นจริง ๆ นึกภาพออกไหมคะ เหมือนคุณตักน้ำใส่โอ่งที่มีรูรั่ว คุณตักน้ำคือเงินที่คุณหามาเหนื่อยแทบตาย เทลงไปจอกจอกจอก แต่น้ำมันไหลออกทางรูรั่ว ก็คือดอกเบี้ยไปเกือบหมด เหลือติดก้นโอ่งแค่นิดเดียว แล้วเดือนหน้าเกิดอะไรขึ้น ดอกเบี้ยมันก็คำนวณจากเงินต้นที่เหลือ ซึ่งลดลงไปแค่นิดเดียว วนลูปนรกแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่คือสาเหตุที่ทำไมตอนต้นคลิป ดิฉันถึงบอกว่าหนี้แสนหนึ่งจ่ายขั้นต่ำอาจจะต้องใช้เวลาเป็น สิบ ปีกว่าจะหมด เพราะคุณมัวแต่จ่ายดอกเบี้ยเลี้ยงไข้ แต่ไม่เคยได้รักษาที่ต้นเหตุจริง ๆ สักที และที่พีคกว่านั้นคือ ทันทีที่คุณผิดนัดชำระ หรือจ่ายช้าหรือจ่ายไม่ครบ ดอกเบี้ยมันไม่ได้คิดแค่ยอดคงเหลือนะ บางบัตรเขาคิดย้อนหลังกลับไปตั้งแต่วันแรกที่คุณรูดเลย เรียกว่าโดนสองเด้งสามเด้ง ฟังแล้วเจ็บไหมคะ นี่แหละค่ะ คือความจริงที่ไม่มีใครเขียนบอกไว้ตัวใหญ่ ๆ บนหน้าซองจดหมาย โอเค ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มหน้าซีด เหงื่อตก หรือเริ่มเครียด ใจเย็นๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ปัญหามีไว้แก้ ไม่ได้มีไว้กลุ่ม อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเรามีตัวช่วยค่ะ ยุคนี้มันยุคดิจิตอลแล้วเนอะ เราไม่ต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขจิ้มจิ้มทีละตัวให้ปวดหัว ดิฉันมีอาวุธลับที่อยากให้ทุกคนพกติดเครื่องไว้เลย เหมือนพกยามเฝ้ากระเป๋าตังค์ส่วนตัวไปเลย เชื่อไหมคะว่า แค่คุณรู้ความจริง คุณก็ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว สิ่งแรกที่ดิฉันอยากให้ทำไม่ใช่การโหลดแอปกู้เงินนะ แต่ให้ไปโหลดแอปประเภท Credit Card Pay Off Calculator หรือภาษาไทยลองค้นคำว่าคำนวณผ่อนบัตรเครดิตก็ได้ค่ะ มีให้โหลดฟรีเยอะแยะเต็มไปหมด ทั้งใน App Store และ Play Store แอปพวกนี้มันทำหน้าที่เหมือนกระจกวิเศษ ที่สะท้อนความจริงให้เราเห็น วิธีใช้ก็ง่ายเหมือนปอกกล้วย แค่คุณกรอกตัวเลข สาม ตัวลงไป หนึ่ง. ยอดหนี้ทั้งหมด สอง. อัตราดอกเบี้ย ดูในใบแจ้งหนี้เลย ส่วนใหญ่ก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับบัตรกดเงินสด และ สาม. ยอดที่คุณคิดจะจ่ายขั้นต่ำพอกดปุ่มคำนวณปุ๊บ พาง มันจะโชว์ขึ้นมาเลยว่า ถ้าคุณจ่ายเท่านี้ คุณจะต้องจ่ายทั้งหมดกี่เดือน และที่สำคัญที่สุด มันจะโชว์ตัวเลข ดอกเบี้ยรวมที่คุณต้องเสียฟรีๆ ดิฉันเคยแนะนำให้น้องคนหนึ่งลองโหลดมาใช้ น้องเขาลองกดดูยอดหนี้ตัวเอง สรุปว่าดอกเบี้ยรวมที่ต้องจ่าย ซื้อ iPhone เครื่องใหม่ได้เลย น้องเขาบอกว่า พี่คะ หนูตาสว่างเลย หนูเลิกช็อปทันที เพราะเสียดายเงินค่าดอกเบี้ย นี่แหละค่ะ พลังของการเห็นตัวเลขจริง หรือถ้าใครไม่ถนัดแอปภาษาอังกฤษ ง่ายที่สุดเลยนะ ใช้แอป Google Sheets หรือ Excel ในมือถือนี่แหละ ตีตารางง่ายๆ สาม ช่อง ช่องแรก ชื่อบัตร ช่อง สอง ยอดหนี้ ช่อง สาม ดอกเบี้ยต่อปี list มันออกมาให้หมดทุกใบที่คุณมี รวบรวมมันมาอยู่ตรงหน้า อย่าไปหลบซ่อน อย่าไปซุกไว้ใต้พรม การที่เราเห็นศัตรูชัดเจน เราถึงจะวางแผนรบถูกค่ะ ลองดูนะคะ โหลดติดเครื่องไว้เดี๋ยวนี้เลย มันอาจจะเป็นแอปที่ช่วย save เงินในกระเป๋าคุณได้มากที่สุดในปีนี้เลยก็ได้ค่ะ
เอาละค่ะ เครื่องมือพร้อม ใจพร้อม ทีนี้เรามาดูวิธีผ่าตัดเอาหนี้ก้อนนี้ออกไปจากชีวิตกันดีกว่า ไม่ต้องคิดเยอะ ดิฉันสรุปมาให้ สาม ขั้นตอนง่ายๆ ที่อยากให้คุณเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลย ขั้นตอนที่ หนึ่ง ห้ามเลือดค่ะ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าคุณโดนมีดบาดเลือดไหลโชก สิ่งแรกที่คุณต้องทำคืออะไร วิ่งไปหาหมอ หรือหาผ้ามากดแผล ใช่ค่ะ ต้องกดแผลห้ามเลือดก่อน เรื่องหนี้ก็เหมือนกัน หยุดรูดเพิ่มเดี๋ยวนี้ กลับไปบ้านวันนี้เลยนะ เอากรรไกรมา ไม่ต้องตัดบัตรทิ้งก็ได้ถ้าเสียดาย แต่ให้เอามันออกจากกระเป๋าตังค์ ลบเลขบัตรออกจากแอป Shopee Lazada หรือแอปตัดเงินอัตโนมัติให้หมด ทำให้การใช้เงินมันยากขึ้นอีกนิด แช่แข็งมันไว้ก่อน อย่าเพิ่งสร้างหนี้ก้อนใหม่มาทับถมก้อนเก่า ไม่งั้นแก้ยังไงก็ไม่จบค่ะ ขั้นตอนที่ สอง จัดลำดับการเชือด ให้เอา list หนี้ที่เราจดไว้เมื่อกี้มากางดู วิธีที่ได้ผลทางจิตวิทยามากที่สุดสำหรับคนใจไม่แข็ง คือวิธีที่เรียกว่า snowball หรือลูกบอลหิมะค่ะ คือให้คุณโฟกัสไปที่หนี้ก้อนที่ยอดน้อยที่สุดก่อน แล้วทุ่มเงินที่มีไปโปะก้อนนั้นให้หมดไวที่สุด ส่วนก้อนอื่นๆ จ่ายขั้นต่ำเลี้ยงไว้ก่อน ทำไมต้องก้อนเล็กสุด เพราะทันทีที่คุณปิดหนี้ได้หนึ่งใบ ความรู้สึกฟินมันจะเกิดขึ้นค่ะ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันทำได้ มันจะมีกำลังใจฮึดสู้ไปปิดก้อนที่สอง สามต่อไป เหมือนกลิ้งบอลหิมะที่ยิ่งกลิ้ง ยิ่งใหญ่ ยิ่งมีพลัง ขั้นตอนที่ สาม กล้าที่จะคุย อันนี้สำคัญมาก หลายคนกลัวแบงก์กลัวคนทวงหนี้ เชื่อดิฉันเถอะค่ะ แบงก์เขากลัวคุณไม่มีตังค์จ่ายมากกว่าคุณกลัวเขาอีก ถ้าเริ่มรู้ตัวว่าไม่ไหว อย่าหนี อย่าปิดเครื่อง ให้เดินเข้าไปหาเขาหรือโทรไป call center เลย บอกเขาตรงๆว่าอยากจ่ายนะ แต่ไม่ไหว ขอปรับโครงสร้างหนี้ได้ไหม ขอรวมหนี้ได้ไหม หรือเข้าคลินิกแก้หนี้ได้ไหม เชื่อไหมว่าแค่คุณกล้าเอ่ยปาก ดอกเบี้ยอาจจะลดลงหรือยืดเวลาผ่อนได้ทำให้คุณหายใจคล่องขึ้นเยอะเลยค่ะ
ทำ how to ไปแล้ว ทีนี้ขออนุญาตพูดตรงๆ ในฐานะพี่สาวคนหนึ่งนะ เพราะรักถึงยอมพูดให้เจ็บ ถามใจตัวเองลึกๆนะคะ ที่เราเป็นหนี้บัตรเครดิตท่วมหัวขนาดนี้ เพราะเราจำเป็นจริงๆ หรือเพราะเราหน้าใหญ่ ดิฉันเห็นเยอะมากในโซเชียลมีเดีย กินหรู อยู่แพง โพสต์รูปกาแฟแก้วละร้อย เช็คอินร้านอาหารดังๆ เสื้อผ้าต้องแบรนด์เนม แต่เบื้องหลังคือรูดบัตรปรืดๆ แล้วกลับบ้านมากุมขมับตอนเห็นบิลสิ้นเดือน จำคำนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ ว่าถ้าคุณไม่มีปัญญาจ่ายเงินสด หรือไม่มีปัญญาจ่ายเต็มจำนวน แปลว่าคุณยังไม่รวยพอที่จะซื้อสิ่งนั้นค่ะ การเอาเงินในอนาคตมาปรนเปรอความสุขจอมปลอมในวันนี้ มันคือการขโมยความมั่นคงของตัวเองในวันหน้ามาใช้ เลิกเถอะค่ะ นิสัยของมันต้องมีเนี่ย ถ้าไม่มีเงิน ของมันก็ไม่ต้องมีก็ได้ ไม่ตายหรอกค่ะ ยอมรับความจริงเถอะว่า ตอนนี้สถานะการเงินเราป่วย การยอมรับว่าตัวเองไม่มี คือก้าวแรกของความมั่งคั่งที่แท้จริง หยุดแคร์สายตาคนอื่นในโซเชียล คนพวกนั้นเขาไม่ได้มาช่วยจ่ายหนี้ให้คุณ หันมาแคร์เงินในกระเป๋าตัวเองดีกว่าค่ะ อยากเล่าเรื่องของน้องคนหนึ่งให้ฟัง สมมุติชื่อน้องพลอยละกัน พลอยเป็นแม่ค้าออนไลน์ ขายเก่งมาก รายได้เดือนละเกือบแสน แต่พลอยติดหรู ต้องมีกระเป๋าใหม่ ต้องไปคาเฟ่ทุกอาทิตย์ รูดบัตรกระจาย มีบัตร ห้า ใบ เต็มวงเงินทุกใบ จ่ายขั้นต่ำวนไปเดือนละ สามสี่หมื่น พลอยบอกว่า หนูหมุนทันพี่ สบายมาก จนมาเจอช่วงโควิด ยอดขายตกวูบ จบเลยค่ะ จากที่เคยหมุนทัน กลายเป็นหมุนไม่ทัน ดอกเบี้ยทบต้นจนหนี้พุ่งไปเกือบล้าน สุดท้ายโดนฟ้อง เครียดจนผมร่วง ต้องขายทรัพย์สินเกือบหมดตัวเพื่อใช้หนี้ เทียบกับอีกคน พี่วิทย์ มนุษย์เงินเดือนธรรมดา เงินเดือน สองหมื่น กว่าบาท พี่วิทย์เคยเป็นหนี้บัตรเหมือนกัน แต่แกตาสว่างไว แกยอมหักดิบ เลิกกินข้าวนอกบ้าน ห่อข้าวไปกินเอง เลิกสังสรรค์ ยอมโดนเพื่อนล้อว่าขี้งก แกเอาเงินทุกบาทไปโปะหนี้ทีละใบทีละใบ ผ่านไปสองปี วันที่พี่วิทย์เดินมาบอกดิฉันว่า พี่ครับ ผมปิดบัตรใบสุดท้ายได้แล้ว แววตาแกมีความสุขมาก แกบอกว่า รู้งี้ทำนานแล้ว การตื่นมาแล้วรู้ว่าเราไม่มีหนี้ใครเลย มันโคตรจะอิสระเลยครับ คุณเลือกได้นะคะ อยากจะเป็นน้องพลอยที่ดูดีแต่ข้างในกลวง หรืออยากจะเป็นพี่วิทย์ที่อาจจะดูสมถะ แต่ข้างในรวยความสุขและมีอิสรภาพจริง ๆ สุดท้ายนี้ดิฉันรู้ค่ะ ว่าการแก้หนี้มันยาก มันเหนื่อย และมันต้องใช้เวลา แต่มันคุ้มค่าที่จะทำแน่นอนค่ะ อย่าปล่อยให้บัตรเครดิตมาเป็นเจ้านายชีวิตเรา เราต้องเป็นนายมัน ใช้มันให้เป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ให้มันมาขี่คอเรา เริ่มต้นวันนี้เลยนะคะ ยอมเจ็บสั้นดีกว่าปวดนาน กัดฟันจ่ายให้จบ แล้วคุณจะได้ชีวิตของคุณคืนมา ใครที่ฟังจบแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ฉันจะเลิกจ่ายขั้นต่ำแล้ว พิมพ์คอมเมนต์บอกดิฉันหน่อยว่าเลิกทาสหรือจะโปะแล้วให้ชื่นใจหน่อยค่ะ จะได้รู้ว่าเรามีเพื่อนร่วมอุดมการณ์เดียวกัน และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนที่คุณรัก แชร์ไปหน้า Facebook เตือนสติคนใกล้ตัว เผื่อเขาจะตาสว่างเหมือนคุณ สำหรับวันนี้ไทยทิปส์ต้องลาไปก่อน จำไว้นะคะ เงินทองต้องใส่ใจ ไม่ใช่แค่ใช้ไปวันๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ